อาริยา เมตายา สู่การเป็นอาริยา เมตายา เล่มหนึ่ง บทที่สิบสอง ความสัมพันธ์ คุณเคยสังเกตบ้างไหมว่า สัตว์ต่างๆ ไม่ได้รับอนุญาตให้กินได้ทุกอย่างเหมือนกับเรา มีนขยายความ คุณลองดูพวกวัว ควายสิ รหัสที่ถูกใส่เข้าไปในโปรแกรมการกินของเขาคือหญ้าและวัชพืชอื่นๆ อีกนิดหน่อยที่ใกล้เคียงกันเท่านั้น คุณจะไม่เคยเห็นวัวหรือควายไปหาผลไม้หรือไปขุดหาเผือกหามันกิน สัตว์บางตัวน่าสงสารมาก ตลอดทั้งชีวิตไม่เคยได้กินอะไรอย่างอื่นเลย นอกจากสิ่งที่อนุญาตให้กิน เช่น หมี ชนิดหนึ่งบนโลกของคุณก็ยังมีอยู่ มันเป็นหมีที่มีรูปร่างน่ารัก ใครเห็นใครก็ชอบ แต่รู้ไหม เขาถูกกำหนดให้กินแต่เปลือกไม้ไผ่แข็งๆ และไผ่ และใบไผ่คมๆ เท่านั้น เวลาที่เขากินก็จะสุดแสนจะทรมาน คือเขาจะต้องเอากิ่งไผ่ที่ยังเขียวๆอยู่แล้วก็ใช้ฟันแทะลอกเปลือกด้านในนอกของลำไผ่ออกมากิน อาหารอย่างอื่นเขาก็กินได้ แต่ถ้ามีให้เลือกระหว่างกิ่งไผ่กับอาหารอย่างอื่น เขาก็จะเลือกกินแต่กิ่งไผ่ก่อน ปรากฏการณ์นี้แสดงให้เห็นว่า เขาได้ถูกโปรแกรมให้เป็นอย่างนั้นจากใครบางคน ใครบางคนนั้นเป็นใครครับ ผมเริ่มสงสัย เป็นผู้ที่คุณจะต้องเดินทางไปพบเขาเร็วๆนี้นะครับ มีนสร้างความวิตกกังวลเล็กๆขึ้นในใจ ที่จริงการหาคำนิยามความเป็นตัวตนของท่านนี้ ผมไม่สามารถสร้างคำพูดเพื่ออธิบายได้หมดภายในคำสั้นๆ ทำได้แค่หาคำบางคำมาระบุคุณสมบัติในบางส่วนเสี้ยวของเขาเท่านั้น มินพยายามอธิบายแบบเพิ่มความไม่เข้าใจมากขึ้นอีกตามเคย ช่างมันเถอะครับ คุณจะได้พบกับคนที่สามารถอธิบายเรื่องนี้เป็นภาษาพูดได้ดีมากกว่าผมในเร็วๆนี้ มีนพูดกับมีนพูดพร้อมกับเอื้อมมือไปหยิบผลไม้ในถาดมากิน เอาล่ะ ตอนนี้เรากลับมาที่เรื่องที่ผมค้างคุณไว้ตั้งแต่ที่เราพบกันและเมื่อตอนบ่าย ซึ่งจริงๆมันคือหนึ่งในภารกิจที่ผมได้รับมอบหมายมา จะทำได้ดีขนาดไหน หรือหากผิดพลาดประการใด ผมขออะขออภัยคุณด้วยนะครับ ผมบอกตามตรง ว่า ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของผมได้ทำหน้าที่ เขาเริ่มเกริ่น เรื่องอะไรหรือครับ ผมลืมไปแล้ว ผมถาม ก็เรื่องที่คุณถามผมว่าโลกคู่ขนานทั้งสองนี้มีไว้ทำไมไงล่ะ อ๋อ ครับ ผมจะลองพยายามเท่าที่ เอ่อ ความสามารถในการแปลความคิดออกมาเป็นภาษาพูดให้ได้ทำความเข้าใจที่สุดก็แล้วกันนะครับ ซึ่งถ้าหากเป็นภาษาจิตที่พวกผมใช้กันอยู่นี้ แค่ผมเข้าใจในบางสิ่งและผมต้องการให้คุณเข้าใจตามที่คุณเข้าใจ คุณก็สามารถเข้าใจตามที่ผมกำหนดนั้นได้ทันที มีนออกตัว ทุกสิ่งทุกอย่างในเอกภพนี้ล้วนอยู่ในรูปแบบของความสัมพันธ์และอยู่ภายใต้กฎของพื้นที่และเวลา ความสัมพันธ์หมายถึงสิ่งที่กำลังดำสิ่งที่กำลังดำรงอยู่ได้ ก็เพราะว่ามีอีกสิ่งหนึ่งดำรงอยู่เสมอ เมื่อมีความเป็นสิ่งนั้นก็ต้องมีความเป็นสิ่งนี้ พูดเอ่ออีกแบบคือถ้าไม่มีสิ่งนั้น สิ่งนี้ก็ดำรงอยู่ไม่ได้ เขาเริ่มเกริ่น โอ๊ย นี่แค่เริ่มต้นผมก็มึนแล้ว มีที่เอ่อง่ายกว่านี้ไหมครับ ผมรู้สึกว่าสองเอ่อสมองของผมนี่น่าจะไม่พอสำหรับเรื่องพวกนี้นะครับ ผมพูด ผมจะยกตัวอย่าง เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างความมืดกับความสว่างก็แล้วกันนะครับ สมมุติว่าทั้งเอกภพนี้มีความสว่าง คุณไปไหน คุณไปไหน ทางไหน คุณก็พบว่ามีความสว่าง ไม่ว่าจะไปทุกซอกมุมไหน จักรวาลก็มีแต่ความสว่างไปทั่ว ผมขอถามคุณว่าคุณยังจะเรียกความสว่างนี้ว่าความสว่างอีกอยู่อีกหรือเปล่า เขาตั้งคำถาม อ๋อ ผมนิ่งคิด น่าจะไม่หรือเปล่า ผมตอบแบบ เอ่อ เผื่อผิด คำว่าความสว่างนั้นจะหายไปทันที คุณจะไม่ได้เรียกมันว่าความสว่างอีกต่อไป คุณจะไม่คิดถึงมัน คุณจะไม่มีวันกำหนดคุณสมบัติของมัน คุณจะไม่รู้จักมันด้วยซ้ำ เหมือนมันไม่มีตัวตนอยู่แล้ว แต่มันก็มีอยู่นี่แหละครับ ตราบใดที่มันยังปรากฏต่อหน้าเรา ผมค้าน ใช่ ถูกต้องครับ มันยังมี เอ่อ อยู่ และคุณจะไม่เรียกมันว่าความสว่าง แล้วคุณก็จะไม่เรียกมันว่าอย่างอื่นด้วย นั้นก็เท่ากับว่ามันไม่มี ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ ผมสงสัย เพราะว่ามันไม่มีความมืดมาเป็นตัวเปรียบเทียบ เราจึงไม่สามารถเรียกความสว่างว่าความสว่างได้ ความสัมพันธ์นี้จะปรากฏอยู่ในทุกสิ่ง ในทุกๆขบวนการภายใต้อาณาเขตของเอกพจน์ เมื่อปรากฏว่ามีสิ่งนั้นและสิ่งนี้ขึ้นมาแล้ว มันจึงมีขบวนการต่อเนื่องเกิดขึ้นมา นั่นคือความเป็นระหว่างสิ่งนั้นและสิ่งนี้ ซึ่งขบวนการนี้เองที่ทำให้เกิดระยะทางหรือการมีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด หรือที่เราเรียกว่า เอ่อ เรียกมันว่าพื้นที่และต่อจากนั้นคำว่าเวลาก็เกิดตามมาโดยอัตโนมัติเขาพูด ดังนั้นภายใต้เอกพจน์จะต้องมีการเริ่มต้น การดำรงอยู่ การเปลี่ยนแปลง และสิ้นสุด และการเก็บมาเริ่มต้นใหม่ รวบรวมสิ่งนี้ว่าวัฏจักร ซึ่งมันเป็นกลไกของระบบเวลา นับตั้งแต่ในระดับที่เล็กที่สุดของอนุภาคไปจนถึงระดับที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือระดับจักรวาลและเอกพจน์ โอ้ พระเจ้า ยากจังเลยครับ ผมอุทานออกมา ที่คุณพูดถึงสิ่งนั้น มันเป็นเพียงคำอุทานที่ติดปากใช่ไหมครับ เขาถามขึ้นกลางคัน ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขากำลังหมายความว่าอย่างไร คิดว่าอย่างนั้นนะครับ คือผมรู้สึกว่ากำลังเผชิญกับเรื่องที่ยากมากเรื่องหนึ่งเท่านั้นครับ ผมตอบ ผมก็คิดเช่นนั้นครับ เรากลับมาที่เรื่องที่ผมกำลังอธิบายไว้ต่อนะครับ มีนตัดบท โอ้ ผมชักเริ่มรู้สึกปวดหัวขึ้นมาแล้วสิครับ ผมบ่น ขออนุญาตให้ผมได้อธิบายด้วยเถอะครับ ผมรู้สึกสนุกและตื่นเต้นกับการทำงานครั้งแรกนี้มาก ผมอยากมีความ เอ่อ ภาคภูมิใจที่ได้ทำมันให้สำเร็จนะครับ เขาพูด ผมว่าคุณทำได้ดีนะครับ ทำได้ดีมากๆ มันคงเป็นที่สมองของผมมากกว่า ผมกล่าวชมเชย ขอบคุณมากครับที่ชม เขายิ้มกว้าง เอาล่ะ เมื่อกี้ถึงตอนที่เกิดเป็นกฎของพื้นที่ของเวลาแล้ว ที่นี่การที่ทุกสิ่งทุกอย่างจะเคลื่อนที่ให้เป็นวัฏจักรได้นั้นมันจะต้องมีสาเหตุ ผมอธิบายมาใกล้ถึงจุดที่จะ เอ่อ เข้าถึงเรื่องมีนบอก ฮะ นี่ยังไม่เข้าเรื่องอีกหรือ ผมเริ่มรู้สึกว่ามีนทำงานเกินราคา ขออธิบายนะครับ จริงๆแล้ว จะบอกว่าผมทำเกินราคาก็ได้นะครับ เพราะผมรู้สึกว่าเป็นเช่นนั้นจริงๆ คือผมอยากให้คุณได้รับความกระจ่างนะครับ เขาตอบมาทันทีที่ผมคิดในใจ ผมชักไม่ค่อยชอบการเข้าใจภาษาจิตแล้ว เพราะผมแอบนินทาในใจอะไรไม่ได้เลย เดี๋ยวก่อนครับ ผมยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องของพื้นที่และเวลาสักเท่าไหร่ครับ ผมแสดงตัวเป็นนักเรียนที่ดี เอางี้นะครับ คุณลองนึกถึงภาพว่าคุณกำลังจะวิ่งแข่งก็ได้ ตอนนี้คุณอยู่ที่จุดสตาร์ท และจุดหมายของคุณคือเส้นชัย ระยะทางการการจุดสตาร์ทคือเส้นทาง อ่า เส้นชัย ก็เท่ากับพื้นที่ระยะทาง ในขณะที่คุณวิ่งจากจุดสตาร์ทถึงเส้นชัยนั้น จะเท่ากับเวลา มีนยกตัวอย่างมาแบบง่ายๆ ผมคิดในใจว่า ทำไมผมถึงได้โง่อย่างนี้นะ แค่นี้ก็คิดไม่ออก ฮึ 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 มีนหัวเราะในลำคอเบาๆ พร้อมเอามือปิดปาก ผมขอโทษครับ ผมขอโทษครับ มีนรีบกล่าว ขอโทษที่เขาเสียมารยาทหัวเราะเยาะผม ก่อนที่เขาจะกลับมาทำหน้าที่ตามเดิม ที่นี่สิ่งที่จะ เอ่อ เคลื่อนที่ได้จะต้องมีอะไรบางอย่างเข้าไปขับเคลื่อนมัน สมมติว่าตรงจุดสตาร์ทในลู่วิ่งมีก้อนหินแทนที่จะเป็นนักวิ่ง มันก็ต้องมีอะไรสักอย่างที่ไปกระทำให้ก้อนหินก้อนนั้นเคลื่อนที่ สิ่งที่จะทำให้เกิดการเคลื่อนที่นี้ เราเรียกมันว่าพลังงาน แล้วพลังงานมาจากไหนล่ะ เขาถาม แต่ดูเหมือนว่าเขาไม่ได้ต้องการคำตอบ เรามาถึงจุดสำคัญแล้วครับ เรื่องพลังงานนี้แหละ คือกุญแจสำคัญและเป็นคำตอบของทุกอย่างในจักรวาล ไม่ใช่สิ ทั้งเอกภพเลยทีเดียว ผมขอแยกเรื่องพลังงานออกเป็นสองช่วงก็แล้วกันนะครับ ที่จริงมันเป็นแค่ช่วงเดียวกันแหละครับ แต่มันแบ่งออกมาเป็นสองตอน คือความหมายว่า ถ้าไม่มีตอนแรก ตอนที่สองก็ไม่มี ประมาณนั้นครับ มีนอธิบาย เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ คุณแน่ใจหรือครับว่าคุณกำลังตอบคำถามผม ที่ว่าโลกคู่ขนานนี้มีไว้ทำไมอยู่นะครับ ผมถาม แน่ใจครับ แต่ผมขออธิบายที่มาของมันก่อนนะครับ คุณจะได้ทำความเข้าใจขบวนการทั้งหมด เขาตอบ ครับผมเดี๋ยวเราจะมาต่อกันบทที่ สิบสาม กันนะผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆทุกท่าน หากข้าพเจ้าได้สื่อออกไปทำให้พี่ทุกท่านฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง กราบวิงวอนบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ประสิทธิ์ที่เสริมตบยากับตัวข้าพเจ้า และพี่ๆทุกท่านฟังแล้วเกินความเกิดความกระจ่างแจ้ง เจริญสุขเจริญธรรมขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ